สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยนะครับแปลงนาของพี่สำรวยนะครับวันนี้เราจะมาดูพันธุ์ข้าว อายุน้อยเท่าไหร่นะพี่
ร้อยถังค่ะ
ได้100 ถังนะครับ
อายุน้อย100 ถัง
พันธุ์ตองแปดนะครับอันนี้อายุได้59
ค่ะ
วันวันนี้พรุ่งนี้ได้2 เดือน
เอามาชมกันนะคะทุกคน
ก็อันนี้ครับคือตั้งแต่ออกมายังไม่เคยโดนแดดเลย
ยังไม่ได้โดนเลยค่ะโดนพายุตลอดเลยค่ะ
ยังไม่โดนแดดเลยนะครับ โดนพายุตลอดเลย
โอ้ยังงามขนาดนี้เลยนะ
นี่นะครับก็ออกมาเป็นสภาพอย่างนี้นะครับรวงใหญ่นะครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนาะ
ครับ
เห็นแล้วปลื้มแต่มาเครียดตรงไม่มีแดดเนี่ยค่ะ
ครับอันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการล้มนิดนึงแต่ว่าจุดเด่นของตองแปดนะครับ
อืม ค่ะ
ล้มแล้วสามารถกระดกได้
กระดกได้ค่ะ
เนี่ยครับที่เห็นแต่รวงนะครับคือเขาล้มไปแล้ว
อืม
แล้วก็กระดกขึ้นมา
อ๋อ
ล้มช่วงท้องอะค่ะ
เจอพายุหนัก
ครับโดนพายุตลอด
ก็ถือว่าสมบูรณ์ดี
อันนี้ผมจะถามพี่ว่าการดูแลเป็นไงดูแลง่ายไหมครับ
ดูแลก็ง่ายอยู่นะคะ
ก็คือต้องป้องกันไว้
ใช่ค่ะ
ตามระยะระยะนะครับ
อืม
คือเรื่องโรคเรื่องอะไรไม่มีเนาะ
ไม่มีอะใบขาวอะไรก็ไม่มีนะคะ
ก็ดูใบดู
อืม
เชื้อลงเชื้อราไม่มีอะค่ะ
ก็เห็นว่าสะอาดดี
อืม
ครับ
สวยเนาะ
ครับ
สวยๆทั้งแปลงเลยทุกคน
แล้วรวงก็ เหมือนพี่เขาบอกว่าเหมือนกับเบอร์20 รวงนะครับคล้ายๆนะครับระแงะเขาเยอะนะครับ
คล้าย
เนี่ย
เพราะว่าเคยทำแต่เบอร์20 มา
อืม เขาจะเป็นพวงๆนะลุง
ใช่เขาเป็นมุงพวงเลย อันนี้ปลายรวงก็จะมีปัญหาเรื่องโดนฝนนะครับ
ค่ะ
เป็นงอกๆนิดๆแต่มองโดยรวมก็โอเคนะครับ
คือเราก็ต้องเข้าใจเนาะว่าฤดูฝน
สวย
เราก็จะไม่ได้เต็มที่ ก็แบบนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์มากแล้วนะ ถือว่าโอเคเลยค่ะสวยงามแล้วก็ต้นแข็งแรงมาก
สวยครับ
ไม่ล้มเนาะ
เป็นไงพี่รู้สึกว่า
โหรู้สึกประทับใจนะรอบนี้แบบ
นารอบนี้
ปลื้มเลย
โอ้โห แบบ
ปลื้มเลย
ปลื้มเลยค่ะ
เขาดีดไปไหนครับเนี่ย
ข้าวดีก็หายเกลี้ยง
หายเกลี้ยงเลยยิ่งปลื้มไป
เลย
ยิ่งปลื้มไม่
อีก
ยิ่งปลื้มไปเลยนะครับ
อีกยังว่าโอ้ยหมักแล้วรอบที่3นี่โอเคมากเลย
อือหือ
ครับ
ค่ะ
อืมนี่ค่ะไม่ต้องท้อ
เจอ 3 รอบนะครับตองแปด
ไม่ต้องท้อ เสด็จ
ถ้าคนไม่ท้อนะครับก็จะเหมือนพี่นี่เลยหายเกลี้ยง
อ่า
ไม่เคยท้อกะว่า
ค่ะ
อันนี้
จะสักวันต้องเป็นวันของเรา
พี่บอกว่ายังเดินยังไม่เจอเขาดีดถอนยังขึ้นไม่ถึง100 ต้น
อืม
แล้วในนาก็
สัก 50ได้มั้ง
น้อยมากเลยนะครับ
อืม
ยังหาไม่เจอนะครับรอบนี้หายเลย
นี่ค่ะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจเนาะ
ตั้งแต่ทำมาไม่รู้จะกี่ปีเพิ่งเห็นข้าวเสมอข้าวนี้เอง
เออ สวยมากเลยทุกคน
หญ้าก็น้อยนะครับรุ่นนี้
นะ ค่ายาก็ไม่เคยยาเก็บไม่เคยอะไรคุมเลนอย่างเดียวคุมค่าก็ไม่ได้คุมค่าเลย
อืม เอาล่ะทุกคนท่านใดสนใจเนาะพันธุ์ข้าวปลูกตองแปดนะคะ
อายุน้อย100
ครับ
ถังค่ะ
อายุน้อย100ถังแล้วดูความสมบูรณ์แข็งแรงของเขา
ตรงนี้อยู่ตรงจุดไหนพี่ถ้าเกิดคนสนใจนครสวรรค์เนี่ยอยากเข้ามาดูแปลง
ใครจะเข้ามาชมแปลงนาได้
เขตบรรพตอะค่ะออกมาจากไอ ตัวบรรพตประมาณ10 โลค่ะ
อันนี้เป็นบ้านอะไรครับ
บ้านทุ่งลาดบัวค่ะพิกัดทุ่งลาดบัวแต่
ทุ่งลาดบัว
เบอร์โทรอะไรคะ
เจ้าของอยู่บ้านวังอะค่ะ
เบอร์โทรอะไรคะ
เบอร์โทรครับ
0871997863ค่ะ
พี่สำรวยเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โทรมาสอบถามนะครับ ว่าตองแปดมีคุณสมบัติยังไง แล้วก็ทำง่ายหรือทำยากนะครับ
อ่า
แล้วก็ต้านทานโรคยังไง
ค่ะ
โทรหาพี่เขาได้เลย
ค่ะ นี่คือตัวอย่างที่เราให้เห็นนะคะ
นี่ก็เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันนะคะพอได้ครั้งแรกก็ประทับใจมาก
ครับ
อืม
ครับ
ไม่ผิดหวังเนาะพี่
ไม่ผิดหวังอะ
แป๊บเดียวจะได้เงินแล้ว
ปลื้มสุดๆเลยแบบนี้ทุกคน ท่านใดสนใจนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะเรายินดีให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะนะคะก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ